ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตัดเสื้อแขน เสื้อแจ็คเก็ตกันหนาวแขนยาวให้เป็นแขนสั้นกันนะครับ แขนที่ตัดจะได้แค่ห้านิ้วไม่เกินกว่านี้นะครับ เพราะลูกค้าเป็นอัมพาตครึ่งซีกนะครับ จะใส่เสื้อแขนยาวลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นช่างก็จะตัดแขนให้ มีความยาวประมาณห้าเซน ขออภัยนะครับ ประมาณห้านิ้ว เป็นอย่างที่ยาวที่สุดแล้วที่ คนไข้จะสามารถใส่ได้นะครับ ตัดแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปพับเย็บกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ชำนาญแล้วก็สามารถพับเย็บแบบนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ ไม่ต้องยึด ซับในกับตัวเสื้อก่อนนะครับ เดี๋ยวช่างจะพับเย็บให้ดูก่อนนะครับ สำหรับช่างที่ชำนาญแล้วสามารถพับแบบนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องยึดนะครับ เราก็จะกางซับในออกให้สุด แล้วก็พับแล้วก็เย็บนะครับ ดูด้วยว่า ผ้าบิดหรือเปล่านะครับ ถ้าผ้าบิดก็ต้องเลาะทำใหม่นะครับ ตีนผีไล่ผ้าไหมนะครับ ตีนหรือตีนผีถีบนะครับ ภาษาโรงงานจะเรียกว่าตีนผีถีบนะครับ ครับ ดึงผ้าให้ตึงนะครับ เพราะผ้าตัวนี้เป็นผ้า อ่า ที่เป็นผ้าร่มนะครับ จะเย็บยากมากนะครับ ครับ ตัดขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะครับ ครับ อีกวิธีหนึ่งจะเป็นการยึดผ้าก่อนนะครับ ยึดผ้าติดกับตัวเสื้อด้านนอกนะครับ ยึดซับในกับตัวเสื้อติดกันก่อน แล้วก็ค่อยไปพับเย็บนะครับ วิธีนี้จะทำให้มือใหม่สามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องมาพะวงเรื่อง ซับในเขาจะอมไว้เยอะ แล้วก็ตึงรั้งนะครับ ก็สามารถพับแบบนี้แล้วก็เย็บได้เลยนะครับ งานก็จะง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้สำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับท่านที่ชำนาญแล้วก็สามารถพับเย็บได้เลยนะครับ ไม่ต้องยึดนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เราจะดึงผ้าตัวล่างแล้วก็ผ่อนด้านบนใส่นะครับ เพื่อไม่ให้ ผ้าบิดนะครับเพื่อนๆ เราดูความจำเป็นของลูกค้าเป็นหลักนะครับ บางท่านจะแขนกุดเลยนะครับ เพราะว่า ไม่สามารถใส่เสื้อที่มีแขนได้นะครับ เพราะว่าคนไข้เป็น อัมพาตครึ่งซีกแบบนี้นะครับ เสื้อที่ตัดออกมาแล้วก็ได้เรียบร้อยสวยงามดีนะครับ ครับ ตรงนี้ช่างยังไม่ได้รีดนะครับ ส่งลูกค้าได้เลยนะครับ ลูกค้าพิการหูแบบนี้เราก็คิดแค่ยี่สิบบาทนะครับ ถือว่าช่วยกันนะครับ